เมนูสุดฮิตในอาหารตามสั่งนะครับ ผัดพริกแกงปลาหมึกครับปลาหมึกเด้งๆ หอมเครื่องแกง เริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ เราจะยีพริกแกงเผ็ดเนี่ยให้แตกตัวออกให้หมดเลยนะครับ พอผัดเขาเริ่มหอมสักนิดนึงก็เติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยครับ วันนี้จะได้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยกระชายซอยลงไปอีกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าใครไม่ชอบนะครับ กระชายซอยตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายอีก 1 ช้อนชานะครับผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนชาครับ ชูรสจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ใส่ก็ใส่ในขนาดที่พอดีนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวหั่นท่อนลงไปครับ วันนี้ใช้อยู่ประมาณ 3 เส้นด้วยกันครับ ผัดให้สุกก่อนเลยครับถั่วฝักยาวเขาจะมีความเขียวสดขึ้นมาเลยเห็นไหมล่ะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกลงไปครับ ปลาหมึกวันนี้ใช้อยู่ประมาณ 600 กรัมครับ เราจะผัดปลาหมึกให้สุกเลยครับ เร่งไฟได้เลยนะครับ ตอนนี้ปลาหมึกของเราก็จะได้เด้งขึ้นมาเลยนะครับปลาหมึกเนี่ยแป๊บเดียวก็สุกแล้วล่ะครับ ดูสิครับผัดกันแป๊บเดียวนะ น่ากินขึ้นมาแล้วครับ แต่ยังไม่จบนะครับ เชฟจะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปอีกครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ เพิ่มเติมด้วยใบโหระพาลงไปก็เพิ่มกลิ่นหอมให้กับเมนูอาหารในวันนี้ได้อีกนะครับ เป็นเมนูที่รสชาติเข้มข้นเข้มข้นนะครับ สไตล์ไทยๆเลยนะครับ จัดจ้านครบเครื่องกลิ่นเครื่องแกงเนี่ยครับหอมฟุ้งขึ้นมาเลย ราดกับข้าวหยอกน้ำปลาไปเล็กน้อยนะครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ